สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ครูอ้นอยู่ที่โรงเรียนวัดคีรีวิหารสมเด็จพระวรรณรัตน์อุปถัมภ์อำเภอเมืองจังหวัดตราดครับโดยครูอ้นได้รับมอบหมายให้เป็นคณะกรรมการฝ่ายสื่อสารเทคโนโลยีและประชาสัมพันธ์ร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราดครับเพื่อจัดเตรียมงานถ่ายทอดสดพิธีเปิดผ้าแพรคลุมรูปเหมือนสมเด็จพระวรรณรัตน์และพิธีเปิดผ้าแพรคลุมป้ายและรับมอบอาคาร แปดสิบสี่ ปีสมเด็จพระวรรณรัตน์ครับโดยจะมีพิธีเปิดในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยพระธรรมวชิรญาณนะครับ เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร และก็พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ จากที่เห็นในภาพนะครับ นักเรียนก็กำลังซักซ้อมพิธีการและครูอ้นเองก็เช็คสัญญาณไวเลสของกล้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ได้เป็นส่วนเล็กๆ ที่ได้ร่วมในกิจกรรมและก็ภารกิจใหญ่ๆ ที่สำคัญในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ พิธีเปิดผ้าแพรคลุมรูปเหมือนและพิธีเปิดผ้าแพรคลุมป้ายและรับมอบอาคาร แปดสิบสี่ ปีสมเด็จพระวรรณรัตน์ ณ โรงเรียนคีรีวิหารสมเด็จพระวรรณรัตน์อุปถัมภ์ อำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ โดยมีพระธรรมวชิรญาณนะครับ เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานฝ่ายฆราวาสครับครูอ้นก็ได้อยู่ฝ่ายถ่ายทอดสดนะครับ ได้ทำงานใหญ่ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่มีโอกาสได้ร่วมในความสำเร็จของงานในครั้งนี้ในส่วนเล็กๆนะครับ นี่โรงเรียนมีห้อง theater ด้วยนะครับ อลังการงานสร้างมากเลยครับ หลังจากเสร็จงานแล้วนะครับ ก็เก็บของนะครับ เก็บกล้อง เก็บขาตั้งกล้อง แล้วก็อุปกรณ์ถ่ายทอดสดต่างๆ เตรียมตัวกลับบ้านนะครับ วันนี้ถ่ายได้เพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าช่วงถ่ายทอดสดก็เป็นพิธีการนะครับ ไม่ได้มีเวลามาถ่ายส่วนอื่นๆนะครับ แต่วันนี้โชคดีนะครับ ที่ได้พบเจอชาวอาชีวะนะครับ ที่คุ้นเคยกันนะครับ นั่นก็คือท่านรองเฉลิมชัยนะครับ จากวิทยาลัยเทคนิคตราด แล้วก็ครูชาญวิทย์โทมานะครับ ดีใจที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับคาบลูกเสือวันนี้นะครับ มาดูพี่ๆคุณครูเขาสาธิตการหุงข้าวนะครับ ให้กับลูกเสือดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็หุงแบบข้าวกล้องนะครับ ก็ถือว่าสุกตามจุดประสงค์นะครับ แต่ว่าลูกเสือของเราจะไปหุงกินได้ไหมที่ค่ายต้องรอดูกันอีกทีในวันเข้าค่ายนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นการสอนในวันนี้หมดเวลาก็ไปออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ ที่สนามบินท่าใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ในวันนี้นะครับ อากาศดีพระอาทิตย์กำลังจะตกสวยงามเลยทีเดียวนะครับ วิ่งเสร็จก็มาผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ พักคู่หนึ่งก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ ดูว่าคนมาวิ่งเยอะแค่ไหนนะครับ จากปริมาณรถแล้วก็ปริมาณคนก็ถือว่าเยอะทีเดียวเลยนะครับ ที่สนามบินท่าใหม่นะครับ นี่ของกินวันนี้เราไปซื้อมามีอะไรบ้างนะครับ แปลว่าหิวมากหิวทุกอย่างนะครับ เห็นอะไรก็อยากกินทุกอย่างซื้อมาหลายอย่างเลยทีเดียววันนี้นะครับ มีกะเพราหมูพิเศษหนึ่งห่อ มาล่าอีกห้าไม้แล้วก็มีหมูทอดอีกหนึ่งถุงนะครับแล้วก็มีน้ำพริกที่ได้มาจากโรงเรียนเกาะกูดหนึ่งกระปุกนะครับ ก็กินเลยนะครับไม่เหลือสักอย่างแน่นอนวันนี้เพราะว่าหิวมากออกกำลังกายเยอะก็กินเยอะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่ได้งดอาหารนะครับก็กินตามปกติแถมเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับมีความสุขในการกินก็กินไปนี่ครับไม่เหลือสักอย่างกินหมดเลยยังยังไม่พอนะครับตบท้ายด้วยของหวานนะครับข้าวเหนียวถั่วดำอีกหนึ่งถุงโอ้ my gosh อะไรจะขนาดนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับกินแล้วก็พรุ่งนี้ไปออกกำลังกายใหม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักในปีนี้นะครับทุกคน วันนี้คาบเช้านะครับครูอ้นมีสอนการงานอาชีพนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับวันนี้เรามาลองต่อไฟนะครับมาลองต่อไฟเผื่อจะได้เจอใจเธออ้าวไม่ใช่นะครับมาลองต่อไฟผ่านสวิตช์ Wi-Fi นะครับเปิดปิดไฟผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับวันนี้นักเรียนก็เตรียมของมาเพื่อจัดทำนะครับครูก็เตรียมมาส่วนหนึ่งนักเรียนก็เตรียมมาส่วนหนึ่งเอามารวมกันนะครับเพื่อให้ได้ชิ้นงานในวันนี้ครับโดยการปฏิบัติงานเกี่ยวกับไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้การใช้เครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้นะครับ Safety First นะครับต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับนักเรียนจะต้องระมัดระวังในการปฏิบัติงานต่างๆนะครับต้องเชื่อฟังคำแนะนำของคุณครูอย่างเคร่งครัดและก็ไม่ปฏิบัติงานด้วยความประมาทหรือเล่นกันนะครับวันนี้ก็ได้เห็นทักษะต่างๆของนักเรียนหลายๆคนนะครับบางคนมีทักษะดีเลยทีเดียวบางคนก็เริ่มเรียนรู้ได้ดีในวันนี้นะครับบางคนก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ต่อไฟในวันนี้นะครับก็เอาเป็นว่าช่วยกันนะครับเป็นงานกลุ่มนะครับในวันนี้นะครับของม หกทับแปดครับครูอ้นเองก็เป็นครูช่างอิเล็กทรอนิกส์มาก่อนสอนที่วิทยาลัยเทคนิคมาก่อนนะครับวันนี้ได้มาสอนนักเรียนมัธยมนะครับก็ได้ feel ดีนะครับโอเคคล้ายๆกันนะครับนักเรียนมีความตั้งใจดีนะครับการปฏิบัติงานผ่านพ้นไปกลุ่มนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับมาลองเปิดปิดดูนะครับทดสอบเปิดปิดผ่านมือถือดูนะครับโดยผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับอ่ากดติด กดดับ อ่าโอเคถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ในวันนี้ของม หกทับแปดครับสวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์สีฟ้านะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์ในวันนี้นะครับครูอ้นก็มีสอนตามปกติในวันศุกร์นะครับตอนนี้หลังจากที่สอนเสร็จก็เก็บของนะครับ เด็กๆก็ทยอยกลับบ้านแล้วนะครับในวันนี้นะครับครูเองก็เช่นกัน
กลับบ้านได้
ก็จะมีนักเรียนบางส่วนที่ยังไม่กลับนะครับยังเล่นกีฬากันอยู่เลยนะครับเด็กๆกับกีฬานี้เป็นของคู่กันนะครับส่วนครูอ้นเองก็ไปออกกำลังกายตามปกติเหมือนเดิมนะครับที่สนามบินท่าใหม่วันนี้วันศุกร์ก็ยังคงไปตามปกติมาดูกันว่าตั้งแต่มาอยู่นี่วิ่งไปกี่กิโลแล้วนะครับอันนี้การวิ่งนะครับ เจ็ดสิบสี่จุดหกสี่ นะครับเนื่องจากว่าไปเปิดผิดนะครับไปเปิดโหมดการเดินนะครับมันก็เลยรวมอยู่ สาม ร้อยห้าจุดห้าเก้า กิโลเมตรนะครับ ก็คือจริงๆก็วิ่งแหละแต่ไปเปิดโหมดเดินไว้นะครับ นี่ก็คือสถิติการออกกำลังกายตั้งแต่มาอยู่ที่โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ที่วิ่งอยู่ที่สวนสุขภาพแล้วก็สนามบินท่าใหม่นะครับ เก็บสะสมไปเรื่อยๆ อย่างต่ำวันละ ห้า กิโลเมตรนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ และตกตอนเย็นออกกำลังกายเสร็จก็ ไปซื้อข้าวกะเพราเหมือนเดิมนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายสโลแกนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมคือวันนี้กินไข่ต้มไปอีก สาม ฟองนะครับ เพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายว่างั้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมนะครับ ก็ดูแลสุขภาพเหมือนจะดูแลสุขภาพนะครับ แต่กินเยอะเหมือนเดิม ออกกำลังกายแต่ก็กินเยอะเหมือนเดิม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เที่ยงวันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวป้าเพนกันครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ อยู่ท่าใหม่ร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมากนะครับ วันนี้ถึงคิวของป้าเพนนะครับก๋วยเตี๋ยวป้าเพนนะครับ นี่ก็เป็นร้านเก่าแก่ของอำเภอท่าใหม่อีกหนึ่งร้านนะครับ วันนี้ก็มากินเมนูอ่าก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเส้นใหญ่นะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสได้มากินหลังจากที่เราตื่นสายมาหลายวันวันนี้ตื่นเพื่อให้ทันกินก่อนเที่ยงนะครับ เพราะว่าถ้าไปช่วงเที่ยงเนี่ยคนจะเยอะมาก แล้วก็ถ้าไปหลังเที่ยงเนี่ยของก็จะหมดนะครับ นี่คุณป้าก็ปรุงให้นะครับ คุยสนุกมาก อันนี้ขออนุญาตคุณป้าถ่ายก่อนแล้วนะครับ นี่มาเสิร์ฟแล้วนะครับ เต็มชามแบบนี้เลยนะครับ เส้นใหญ่เย็นตาโฟ บรรยากาศของร้านก็ได้ feel บ้านไม้เก่าๆแบบนี้นะครับ บ่งบอกอายุของร้านและก็ความยาวนานของร้านเลยทีเดียวนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เราก็พร้อมกินทันทีนะครับ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ สีสันน่ากินมากเลยนะครับ วัตถุดิบก็ถือว่าดีเลิศเลยนะครับ มาลองชิมกันดูเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ คือวันนี้ตั้งใจมากินร้านนี้เลยทีเดียวนะครับ นี่ซดไปเลยครับคำแรกนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องกินกับน้ำหวานเย็นๆนะครับ วันนี้ได้กินน้ำอ้อยนะครับหนึ่ง หนึ่งขวดนะครับ ที่ร้านมีขายนะครับ เย็นๆหวานๆเข้าไปก็ชื่นใจพร้อมกับก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะครับ นี่ลูกชิ้นลูกสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวป้าเพนตรงข้ามโรงเรียนยอแซฟครับ ใครมีโอกาสมาอย่าลืมมาแวะชิมนะครับ ขนมไข่ท่าใหม่อีกหนึ่งร้านดังของอำเภอท่าใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับมาอยู่อำเภอท่าใหม่ได้สองเกือบสามเดือนแล้วนะครับ ก็มีหลายคนแนะนำมาว่าเคยกินขนมไข่ท่าใหม่หรือยังร้านนี้เขาดังนะ เป็นร้านเจ้าเก่าของตลาดท่าใหม่เลยนะครับ วันนี้มีโอกาสได้ไปแล้วนะครับ ที่นี่ก็คือร้านขนมไข่ท่าใหม่นะครับ ที่ขายดีมากนะครับ วันนี้ครูอ้นไปในช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ยังต้องยืนรอคิวนะครับ มีรถมีคนมาจอดรอซื้อเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ขนมไข่ที่นี่ทำ ใหม่ๆร้อนๆจากเตาเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าร้านของเขานะครับ จะมีคนมายืนรอแบบนี้เลย ราคาก็ไม่แพงนะครับ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วแต่ใครจะสั่งด้วยครับ ทางร้านก็ใจดีมากเลยนะครับ ครูอ้นขออนุญาตถ่ายเพื่อมาทำคลิปในครั้งนี้นะครับ ก็ได้พูดคุยอย่างเป็นกันเองนะครับ แล้วครูอ้นก็ได้สั่งขนมไป สอง ถุงนะครับ ถุงละ ห้าสิบ บาทนะครับ รวมเป็น หนึ่งร้อย บาทนี่ได้มาแล้วนะครับ ก็กลับมากินที่บ้านพักนะครับ อารมณ์ feel แบบว่านุ่มหอมแล้วก็อร่อยมากนะครับ ใครที่คิดว่ามันจะติดคอฝืดคอนี่ไม่ใช่เลยนะครับ คือกินง่ายแล้วก็อร่อยนะครับ ใครมีโอกาสอย่าลืมแวะมาชิมนะครับ แนะนำเลยว่าห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ